ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Chaos Zero Nightmare นะครับแหชื่อผิดเลย ขออนุญาตพูดนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เครดิตก่อนเลยครับวิธีการจัดทีมนะครับ 1 แล้วก็เป็นในส่วนการ์ดใน Chaos มีอะไรดีบ้างนะครับมีคนถามมาเยอะพอดีเจอพี่เขาทำค่อนข้างดีมากเลยก็เลยขออนุญาตเอารวบรวมมาให้สำหรับผู้เล่นที่ถามนะครับ
何か面白いことないかな。後で武勇伝になりそうな出来事とかないかな。
ต่อไปเป็นในส่วนในการ์ดใน Chaos อันนี้คือการ์ดธรรมดา อันนั้นการ์ดมอนกับมอสนะครับ แล้วก็ ไปในส่วนของใส่ต่างๆ อันไหนที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ บางอันหมีก็เคยลองอยู่นะ บางอันก็ไม่เคย drop ก็มีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นการจัดทีมก่อนเลยแล้วกันนะโซน1โซน2โซน3ใช่ไหมเดี๋ยวหมีขออนุญาต
お宝ってね、
พูดให้พอเข้าใจนะครับ
目に見えるものもあれば
โซน1 ก็คือตัว damage เพื่อนๆสามารถเอาผสมกันได้เลยโซน2 กับโซน3 ได้เลยนะครับ
見えないものもあるんだよ。だから館長、私と一緒に冒険しに行こうよ。
โซน1มียกตัวอย่างฮารุ ก็มาคู่กับเบอร์ริวก็ได้เห็นไหมครับฮารุ
といいお宝が見つかるから。
คู่กับเวโรนิก้าก็ยังได้เลยนะ แล้วก็แน่นอนว่าโซน3นี่ส่วนใหญ่ก็มีกะสัก 90% อยู่แล้วครับ หรือไม่ก็น้องเนียนะ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับต่อไปพี่หมาฮิวโก้แน่นอนครับเทซ่าเลย อันนี้แบบไม่ต้องคิดแล้วก็มีกะโอ้อันนี้แบบ ทีมในฝันเลยนะของหลายคนนะครับ ต่อไปแม็กนาจะคู่กับเบอร์ริวแล้วก็มีกะก็ได้หรือว่าแม็กนาจะคู่กับฮารุแล้วก็กระโดดไปมีกะก็ได้นะครับ
なんといってもお宝探しの冒険が一番楽しいんだよね。
ต่อไปในส่วนอาคาดาเป้นี่เป็นแท้งเกรด
え？
S เลยใช่ไหมครับ ก็สามารถคู่กับ damage แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยในโซน2แล้วก็แน่นอนว่ามีกะอยู่แล้วนะ
お宝は何に使うのかって？お宝探しって探すことに意味があるんじゃないの？
ตัวต่อไปลีนัวมักจะคู่กับเนียครับเนียแล้วก็มีกะหรือว่าเนีย กับคอซัสก็ได้ไอตัวจั่วการ์ดนะครับอันนี้ได้หมดเลย พี่ไข่ร้อนเหรอหมีไม่เคยเล่นไข่ร้อนบอกไม่ได้ว่ะ เหมยลินใช่ไหมเหมยลินถ้าเกิดเป็นหมีเล่นก็นี่ครับเวโรนิก้ากับมิกะถ้าหมีเล่นนะหรือว่าเอาแบบ damage full ๆเลยไหม
お宝ってね、目に見えるものもあれば
เหม ยลินแล้วก็เวโรนิก้าแล้วก็เป็นในส่วนน้อง
見えないものもあるんだよ。だから館長、
เซเลน่า
私と一緒に冒険しに行こうよ。といいお宝が見つかるから。
อันนี้ทีมแดง3ตัวเลยโหดดี ลินไม่เคยเล่นครับแต่ลินเท่าที่เห็นนี่คนเล่นนะก็ประมาณ เวโรนิก้ากับมิกะหรือไม่ก็เนียหรือมิกะก็ได้ ลูกไม่เคยเห็นคนเล่นเลยว่ะ แต่มีเห็นคนในบอร์ดเล่นอยู่นะแต่ว่าอันนี้ขอไม่พูดนะเพราะไม่เคยเล่นนะครับก็เอาไปว่าแนวทางจัดทีมแล้วกันเผื่อใครจะจัดนะครับ ต่อไปเป็นส่วนเรื่องที่2นะครับผมอันนี้มีคนถามเรื่องการ์ดบอสใน Chaos นะครับมีการ์ดไหนดีบ้างนี่พี่เขาจัดให้
なんといってもお宝探しの冒険が一番楽しいんだよね。
OP แล้ว
え？
OP ก็คือสุดยอดของสุดยอดนั่นเองนะครับ
お宝は何に使うのかって？お宝探しって
ความสามารถการ์ดใบแรกนะอันนี้ก็คือโดน
探すことに意味があるんじゃないの？
damage แรงขึ้นครับถึงขั้น4แล้วนะแล้วก็ damage อยู่ที่ 150% คือตั้งแต่หมีลงมาหมีเพิ่งได้แค่ครั้งเดียวเองมั้งค่อนข้างออกยากนะครับ ใบที่2รู้สึกว่าทิ้งการ์ดในสุสานแล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมานะขึ้นมาถ้าหมีจำไม่ผิดก็คือว่าดีนะครับ อ่ะการ์ดใบที่ 3 ก็คือเริ่ม
お宝ってね、
turn มาก็คือบวกพลังโจมตีเลยนะครับ
目に見えるものもあれば見えないものもあるんだよ。
โอ้ใบที่4ไอ้ Hunger of the World นี่หมีไม่เคยได้นะ
だから館長、私と一緒に冒険しに行こうよ。
รู้สึกว่าบวกพลังโจมตีนะครับแล้วก็ลดพลังโจมตีหรือเปล่า
といいお宝が見つかるから。
อันนี้ไม่เคยได้ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ ต่อไปใบที่ 5 นะครับ ก็คือ damage 50คูณ4แล้วก็ติด mark 3นะ เอามาให้เซเลน่าใช้นี่คือโคตรดีเลยเนาะ อ่ะก็ความสามารถการ์ดคร่าวๆแล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอการ์ดไหนที่ OP ก็อยู่ข้างบนเลยครับ อันนี้คือดีดีงาม สุริยจักรนพเศียรเลยนะครับ ก็ควรจะหามานะครับ
何か面白いことないかな。後で武勇伝になりそうな出来事とかないかな。
อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของการ์ด Chaos อันนี้ซื้อจากร้านค้า drop จาก monster ทั่วไปนะ ก็อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงแล้ว Pick Up 2 3 4เนี่ย อันนี้หมีบอกจากประสบการณ์ที่หมีใช้นะเดี๋ยวหมีเปิดให้ดู โอ้โห ใช้ทุกอันเลยครับ เนี่ย
これも入れて、
มิกะนี่ครบเครื่องเลยให้ดูมิกะเลยครบเลยครับนี่การ์ด draw การ์ด
あとこれも。はい、
draw ถ้าเกิดไปเจอเทพมันจะอัปเกรดกลายเป็นเด้ง
準備できました。
AP 1นะครับ อันนี้การ์ดจั่วในสุสานดีมาก เอาไว้จั่วเอาไว้ดึงการ์ดที่ดีที่ใช้ลงสุสานไปแล้วขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นในส่วนการ์ดจั่วแต่ save Data นี้หมีไม่มีนะ แต่ถ้าเป็น save อื่นมีหมดนี่ draw การ์ด2ครับ เพราะว่าการ์ด draw ทำไมมันถึงเทพใช่ไหมเหตุผลอย่างเดียวเลยก็เพราะว่าบางทีมือเราเน่าไงใช่ปะบางทีเปิดแล้วแบบมันไม่ดีก็การ์ดจั่วยังไงก็ดีอยู่แล้วครับ ช่วยชีวิตได้เลย แบบยูกิไง turn นี้ turn ของฉันแล้ว โอ้โห ฉันจะแก้สถานการณ์อันนี้อย่างไรนี่หยิบขึ้นมา โอ้ฉันขอ draw 2แต่แม่งหยิบ3เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวหมีต่อไปก็คือลองลงมานะครับ จริงๆการ์ดถุงมือน่าจะให้เป็นอยู่ข้างบนนะ เพราะว่าถุงมือ AP เนี่ยมันบวกฟรีๆอ่ะแถมเสีย coin 0ด้วยค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวหมีเรียงให้นะ ฉบับปรับปรุงนิดนึงอ่ะ Pick too easy ใช่ไหมครับ ก็คือหยิบแล้ว
お宝ってね、
ง่ายขึ้นนะเอาแบบเข้าใจง่ายโล่เพื่อนๆเห็นโล่ไหม
目に見えるものもあれば
Pick too easy ไอ้โล่เนี้ยโคตรมหาโกงเลย
見えないも のもあるんだよ。だから館長、
บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้คือความสามารถของโล่คือเพื่อนๆหยิบมาเนี่ยให้ตัวแท้งใส่สัก
私と一緒に冒険しに行こうよ。といいお宝が見つかるから。
3-4 อันไปเจอบอสเก่งๆอ่ะ ใช้เลยครับมา3อันมันตบเราไม่เข้าเลย แถมโล่ถ้าเกิดอัพขั้นมาเนี่ยบวกพลังโจมตีด้วยค่อนข้างดีมาก ก็จริงๆก็คือแถว1กับแถว2หมีมองว่าดีหมดนะแถว pick up 2 4 แล้วก็ pick too easy โอเคครับ ตรงนี้ตามนี้เลย tier ตามนี้เลยจากประสบการณ์ใช้จริงของหมีด้วยนะครับ ก็ลองเลือกสรรดูแล้วกัน
なんといってもお宝探しの冒険が一番楽しいんだよね。
อ่ะต่อไปเป็นในส่วนสุดท้ายแล้ว โอ้โห ยอมใจพี่เขาจริงๆนะที่อุตส่าห์ทำมา
お宝は何に使うのかって？お宝探
โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเลื่อนกันเลยดีกว่าครับ
しって探すことに意味があるんじゃないの？
อันนี้คือของใส่ได้จาก monster และบอสนะครับ บางอันส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีม่วงมักจะได้เจอไอ้ผีอะไอ้ตัวคล้ายๆปลาหมึกอะเวลาเราฆ่าบอสไปเสร็จบางทีมันจะมีเกิดออกมาเอ้ย monster ก็เกิดนะ ส่วนใหญ่จะได้ของม่วงนะครับ ของที่ must have ก็คือสุดยอดแห่งปัตตภีเลยก็คือควรจะต้องหาได้นะครับ ก็จะมีในส่วน 1 2 3 4 5 มีพูดตรงๆเลยนะ มีไม่เคยได้เลยว่ะไอ้
お宝ってね、
must have เนี่ย
目に見えるものもあれば
<laughs> พูดตรงๆเลยตั้งแต่เล่นมาแม่งหาโคตรยากเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
見えないものもあるんだよ。
pick up อันนี้ได้บ่อยอยู่ครับเนี่ยpick
だから館長、
up
私と一緒に冒険しに行こうよ。
ดีสุดก็คือข้างบนไอ้สีทองนี่ดีมากนะอันที่2กับอันที่ 5ที่เป็นเลเปีย
といいお宝が見つかるから。
กับฟ้าๆอันนี้ดีครับแต่หายากนะ Pick up เหรอ ตามนี้เลยครับ Easy ใช้แล้วง่ายขึ้น อ่ะ ก็ตามนี้เลยครับ ก็เผื่อใครถามนะครับว่าของใน Chaos หรือว่าในดันอะไรมีอะไรดีอะไรแบบนี้ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าจะหาแบบของดีจริงๆใช่ป่ะ
何か面白いことないかな。
must have เลยจบเรียบร้อยครับ แค่นี้เอง
後で武勇伝になりそうな出来事とかないかな。
มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วครับ อันนี้แหละคือคำถามที่คนถามบ่อยมาก ซึ่ง โอ้โห หมีไม่มีเวลามานั่งทำนะจริงๆ เพราะว่าหมีก็ทำทุกเกมด้วยนะครับ การ์ด โอเค คำถามยอดฮิตเลย การ์ดบอส จัดทีม อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ เผื่อใครลง Chaos น่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ พี่เขามากแล้วกันนะครับ ที่อุตส่าห์
なんといっても
ให้หมีมาลงนะ เพราะว่าจะได้เอามาช่วยเหลือ
お宝探しの冒険が一番楽しいんだよね。
ผู้เล่น Chaos Zero Nightmare นะครับ ให้อย่างมีความสุขมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ก็มีกระแสผู้เล่นมาใหม่เล่นเยอะนะ
宝は何に使うのかって？お宝探しって探すことに意味があるんじゃないの？
อาจจะเพราะว่า อาจจะมีบางท่านเขารีวิวเกมไง หมีก็รีวิวเกมนะ เพราะว่าหมีรู้สึกว่าเล่นแล้วมันสนุกดี หมีก็เลยรีวิวเกม ปรากฏว่าคนก็ดูเป็นหมื่นอยู่นะคลิปนั้นนะ ก็ทุกคนให้ความคิดเห็นว่าเกมมันดีจริง แปลว่าหมีไม่ได้แบบมโนไปเองนะ เกมสนุกจริง ถ้าเกิดเทียบกับ Seven Knights หมีว่าเกมนี้สนุกกว่าเลยแปลกว่า Seven Knights มันแบบ <tsk> มันก็เดิมๆอ่ะ ไม่รู้นะ ในความรู้สึกหมีที่หมีเล่นมาทุกเกมอ่ะ ไอเกมเนี้ยแหวกแนวจริงไม่เหมือนใครเลย <chuckles>